สวัสดีครับทุกคนผมเก่ง Drive Keng D ครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูรถแต่ละประเภทนะครับว่าเนี่ยรถแต่ละประเภทตามบ้านเราที่เห็นกันอยู่บ่อยๆเนี่ยครับมันมีจุดดีจุดสังเกตยังไงแล้วแบบไหนมันเหมาะกับการใช้งานยังไงนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้ดูแล้วก็จะได้รู้ครับว่าเนี่ยเราใช้งานแบบนี้แบบนี้ตอบโจทย์กับเรามากกว่าเราก็จะได้ซื้อรถที่ถูกประเภทแล้วก็ถูกใจแล้วนะครับ ก็รถที่จอดอยู่ทางด้านหลังผมนี้นะครับก็จะ มีรถทุกประเภทละกันแต่ก็อาจจะไม่ได้แยกย่อยไปตาม segment ไปตามรายละเอียดต่างๆซึ่งมีมากมายสามารถแยกย่อยได้มากกว่านี้อีกแต่เอาละวันนี้ก็มาดูกันโดยสังเขปละกันว่าเนี่ย รถตามบ้านเราที่เห็นกันอยู่หลักๆเนี่ยก็จะมี 6 ประเภทตามนี้นะครับหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะเริ่มจากตัวรถเล็กก่อนซึ่งรถเล็กนี่ก็จะรวมไปถึงรถอีโคคาร์แล้วก็จะเป็นรถเก๋งคันเล็กๆนะครับต่อไปก็จะมาสู่รถเก๋งระดับกลางนะครับก็อาจจะเป็นรถเก๋งขนาดกลางไปจนถึงรถเก๋งขนาดใหญ่คันต่อมานะครับก็จะเป็นประเภทของ MPV หรืออาจจะไปคาบเกี่ยวกับรุ่นของ crossover ด้วยนะครับต่อไปนะครับทางฝั่งนู้น จะเป็นในเรื่องของ SUV นะครับซึ่งก็ต้องยอมรับเลยว่า SUV ช่วงนี้มาแรงครับต่อไปครับตรงไปเลยนี่ก็จะเป็นกระบะครับประเภทของกระบะก็ต้องมาอยู่แล้วแน่นอนอีกคันหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง PPV ยอดฮิตของบ้านเรานะครับก็จะมี 6 ประเภทดังนี้นะครับซึ่งรถทั้ง 6 ประเภทที่ผมยกมานี้ก็จะมีจุดดีจุดเด่นจุดสังเกตแตกต่างกันออกไปนะครับตามการออกแบบว่าเขาอยากให้รถรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานประเภทไหนนะครับซึ่งก็จะเป็นหน้าที่ของเราและว่าเราอยากได้รถประเภทไหนเราก็ซื้อให้ตรงตามความต้องการเนาะงั้นก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของปัจจัยในการซื้อรถกันก่อนดีกว่าว่าถ้าเราจะซื้อรถหนึ่งคันเนี้ย คนที่เขาซื้อรถเขามองด้านไหนกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยที่สำคัญอันดับหนึ่งก็คือเรื่องงบ ซึ่งถ้าเรามีงบมากตัวเลือกเราก็จะมากตามนะครับแต่ว่าถ้าเรางบน้อยเราก็อาจจะต้องมาคิดเยอะหน่อยว่าแบบไหนมันจะคุ้มค่ามากที่สุดนะครับต่อไปนะครับข้อที่2นี้ก็อาจจะเป็นแยกเป็น2กลุ่มแล้วกันถ้าเป็นกลุ่มวัยรุ่นก็ต้องบอกเลยว่าถ้าสำหรับกลุ่มวัยรุ่นนะครับเขาจะดูทรงดูจุดเด่นชอบอันนี้เขาก็จะไปรุ่นนี้เลยเช่นสมมุติว่าพลานุภาพออกมาชอบพลานุภาพไปพลานุภาพไม่ดูรุ่นอื่นไม่ต้องมาคิดเรื่องการใช้งานต่างๆเลยหรือว่า All New Civic ออกมา ก็ไป All New Civic ชอบ 1.5 Turbo อะไรอย่างนี้ไม่ดูรุ่นอื่นเลย ก็อันนี้จะเป็นในส่วนของวัยรุ่นนะครับเขาก็จะดูทรงดูจุดเด่นสิ่งที่เขาชอบของรุ่นนั้นเขาก็จะตรงไปหารุ่นนั้นเลย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นในมุมมองของคนทำงานอย่างผมหรืออย่างทุกคนที่เข้าสู่ในวัยทำงานและอยากได้รถที่มันคุ้มค่าและอันนั้นเขาก็จะเลือกในมุมมองของประโยชน์ของการใช้งานนะครับว่า แบบรถแต่ละรุ่นนี้มีประโยชน์ตามการใช้งานอย่างไร ซื้อแบบไหนจะตอบโจทย์เรามากที่สุดนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของสเปคต่างๆ นานาออปชั่นต่างๆ นานา พอเขาเลือกได้แล้วว่าอาจจะชอบรถประเภทประมาณนี้ เขาก็จะมากางดูว่ารุ่นนี้ให้สเปคนี้มาให้สเปคนี้มายังไงแตกต่างกันยังไงรุ่นไหนสเปคคุ้ม รุ่นไหนเขาต้องการใช้สเปคนี้ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ก็ต้องยอมรับเลยว่า ตอนนี้ราคาน้ำมันแบบลิ่วๆไปดาวอังคารไม่รู้จะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันอันนี้ก็จะเป็นจุดที่ถูกหยิบมาพิจารณาเหมือนกันนะครับว่ารุ่นไหนที่ประหยัดน้ำมันมากกว่า ให้อัตราการสิ้นเปลืองที่ดีกว่าก็จะมีคะแนนในการตัดสินใจของลูกค้ามากขึ้นนั่นเองครับต่อไปครับข้อสุดท้ายข้อที่ 6 ซึ่งข้อที่ 6 นี้ก็จะ ดูในเรื่องของแบรนด์นะครับพอเราได้สเปค เราได้การประหยัดน้ำมันเราได้ข้อมูลต่างๆ ได้การใช้งานมาครบแล้วต่อไปซื้อแบรนด์ไหนดี ถ้าสมมุติว่ามันใกล้ๆกันแบรนด์นี้ก็มีสเปคประมาณนี้แบรนด์นี้ก็มีสเปคประมาณนี้ชนกัน คราวนี้เขาก็จะมาดูในเรื่องของแบรนด์นะครับว่า เอาแบรนด์ไหนดี ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าถ้าสมมุติว่าพอลูกค้ามาเทียบประมาณนี้แล้วสเปคใกล้กันแล้วราคาใกล้กันประโยชน์ใกล้กันแล้ว เรื่องแบรนด์นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ เจ้าตลาดนี่ใครเป็นเจ้าตลาดในรุ่นนั้นก็จะได้เปรียบครับก็จะได้เปรียบ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับปัจจัยในการเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละประเภทเลยดีกว่าว่าแต่ละประเภทนะครับเขามีจุดดีจุดเด่นจุดสังเกตยังไงมั่งเนาะไปดูกันเลยครับ รถเก๋งเล็กนี้นะครับก็จะไล่ตั้งแต่รถ อีโคคาร์แล้วก็ไปจนถึงรถยนต์เครื่อง 1,500 นะครับก็จะไล่ตั้งแต่ BO Amaze นะครับ Mirage Mazda 2 Suzuki Swift Jazz City Nissan Almera Toyota Vios Nissan Note อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งรถประเภทนี้นะครับก็จะมีทั้งรถที่เป็นแบบ 4 ประตูแล้วก็แบบ 5 ประตูนี้นะครับ แบบ 4 ประตูก็จะเป็นเหมือนรถเก๋งปกติทั่วไปนะครับ มีพื้นที่ห้องโดยสารแล้วก็จะมี ในด้านท้ายรถที่เก็บสัมภาระที่แยกกันออกอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าสำหรับคันนี้เป็น 5 ประตู ซึ่งจุดเด่นของรถ 5 ประตูนี้ครับเขาก็อาจจะพับเบาะเรียบ เก็บของตั้งของสูงตั้งของใหญ่ของยาวอะไรอย่างนี้ เก็บได้ถ้าเป็น 4 ประตูนี้ครับอาจจะเก็บไม่ได้บางรุ่นอาจจะพับเบาะไม่ได้ทำให้เราไม่สามารถขนของชิ้นนั้นได้เลย อันนี้ก็ไปเลือกเอานะครับสำหรับจะเลือก 4 ประตูดีหรือ 5 ประตูดีอ่ะงั้นมาในเรื่องของจุดเด่นของรถประเภทรถเล็กนี้นะครับ จุดเด่นของเขาคืออะไร 1 คือในเรื่องของราคาก็ต้องบอกเลยว่ารถประเภทนี้ ราคาถูกที่สุดในตลาดถูกที่สุดแล้ว ก็จะอาจจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 300,000 ไล่ไปจนถึง 700,000 800,000 อะไรอย่างนี้ก็มี ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือในเรื่องของการประหยัดน้ำมัน แน่นอนครับตัวรถเขาไม่ใหญ่พอตัวรถเขาไม่ใหญ่เงี้ยเขาก็จะไม่ต้องมาแบกน้ำหนักเยอะพอไม่ต้องมาแบกน้ำหนักเยอะอ่ะเครื่องเล็กได้ เครื่องเล็กแล้วไงต่อเครื่องเล็กแล้วก็ประหยัดน้ำมันนั่นเองครับ ต่อข้อดีข้อต่อไปก็คือในเรื่องของเล็กๆ อย่างนี้ก็กระทัดรัดขับง่าย เป็นรถที่หัดขับได้ง่ายมาก ต่อให้ขับเป็นแล้ว ขับไปตามที่ต่างๆ ก็ยังหาที่จอดได้ง่ายเล็กกระทัดรัดคล่องตัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขานะครับ ในเรื่องของการบริโภคน้ำมันของรถประเภทนี้นะครับที่บอกว่าประหยัดประหยัดเงี้ยครับก็เราจะเห็นตัวเลขได้ตั้งแต่ประมาณ 15 ไล่ไปจนถึง 20 กว่าโลลิตรก็มีนะครับก็มี ต่อไปก็จะเป็นในด้านข้อสังเกตกันบ้างข้อสังเกตของรถเล็กๆ ประเภทนี้คืออะไรอ่ะ หนึ่งก็คือ ก็อย่างที่บอกครับรถเล็กแล้ว ข้างในก็จะเล็กตามไปด้วยนะครับ อาจจะมานั่งชิดกันหรือว่าอาจจะมานั่งเบียดกันในตอนหลัง ตอนหลังก็อาจจะไม่ได้เน้นในการที่จะให้ผู้โดยสารได้นั่งสบายมากนักถามว่านั่งได้ไหมอ่ะนั่งได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะคงไม่ได้เน้นในความสบายมากนักนะครับ ต่อไปก็คงจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง ก็ต้องยอมรับเลยว่าถ้าเอารถเล็ก ๆ ประเภทนี้ ไปเดินทางต่างจังหวัดไกลๆอะไรงี้ครับ ก็จะเกิดความเหนื่อยล้า ความเมื่อยล้าต่อผู้ขับขี่ มากขึ้น หรือว่าในจังหวะการเร่งแซงอะไรงี้ครับ ก็อาจจะต้องใช้รอบเครื่องที่เยอะขึ้นหน่อย อาจจะต้องใช้ระยะทางมากขึ้นในการเร่งแซงนะครับสำหรับรถประเภทนี้ก็จะมีข้อสังเกตประมาณนี้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดปกติใด ๆ เป็นสิ่งที่เราจะต้องมาเข้าใจ ในหลักการของรถประเภทนี้ครับ ก็คือรถเขาเล็กเขาเดินทางไกลเขาอาจจะโซซัดโซเซนิดหน่อยโดนลมปะทะ เครื่องเขาเล็กก็อาจจะต้องใช้กำลังในการเร่งหน่อย อาจจะต้องใช้ระยะมากขึ้น หรือว่าพื้นที่ห้องโดยสารเขาเล็กอะไรงี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในการนั่งโดยสารที่อยากได้ความสบายมากนักนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถเล็ก งั้นเดี๋ยวเราไปดูรถเก๋งกันดีกว่าครับว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงครับไปอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูรถประเภทต่อมากันครับ รถประเภทนี้ก็ เรียกรวมๆว่าประเภทของรถเก๋งละกันอาจจะรวมในเรื่องของรถเก๋งที่เป็น C segment D segment เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งรถประเภทนี้ก็จะมีตั้งแต่ Toyota Altis Honda Civic Camry Accord Teana Mazda 3 อะไรทำนองนี้ไล่ๆไปนะครับ ซึ่งรถประเภทรถเก๋งนี้นะครับก็จะมีทั้ง 4 ประตูทั้ง 5 ประตูเหมือนกันเลยนะครับมี Civic ที่เป็น Hatchback นะครับ แล้วก็มี Mazda 3 ที่เป็น Hatchback อะไรอย่างนี้สำหรับรถประเภทนี้นะครับ จุดดีก็คือ เขาเริ่มมีความใหญ่โตมากขึ้น เครื่องเริ่มมีกำลังมากขึ้น ตัวถังเขาเริ่มใหญ่ขึ้น การเดินทางไกลก็เริ่มดีขึ้นตามไปด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของภาพลักษณ์นะครับที่ดูดีขึ้นมานั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้อดีสำหรับจุดสังเกตล่ะ จุดสังเกตก็ต้องบอกเลยว่ารถประเภทนี้จุดสังเกตก็ไม่ค่อยมีหรอกครับแต่ว่าถ้าจะมีสักข้อนึงก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลือกรถประเภทรถเก๋งนี้อาจจะไม่เยอะนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นรถญี่ปุ่น แบรนด์ญี่ปุ่นอาจจะมีแค่ เจ้าตลาด Honda Toyota Mazda อะไรทำนองนี้ครับ เราก็ต้องมาพิจารณากันเอาเองแล้วกันว่า เนี่ยเราชอบรถแบรนด์ไหนเราชอบรูปลักษณ์แบบไหนเราก็ไปทางนั้นเลยครับ แล้วในเรื่องของการบริโภคน้ำมันสำหรับรถประเภทนี้นะครับ ก็จะไล่ไปตั้งแต่ 9 โลลิตรไปจนถึง 20 กว่าโลลิตรอะไรประมาณนี้ครับ เพราะว่าเขาก็มีในเรื่องของที่เป็นรถแรงๆก็มีในเรื่องของที่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดก็มีเหมือนกันทำได้ 20 กว่าโลลิตรอยู่แล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรถที่เป็น รถเก๋งเนาะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไล่มาดูรถที่เป็น MPV กันดีกว่าครับมาแต่ผมขอเหมารวม crossover ไปด้วยละกัน เพราะว่าบางทีออกมาในต่างประเทศก็เป็น MPV มาบ้านเรายกสูงนิดหน่อยเป็น crossover อะไรอย่างนี้ซึ่งรถประเภท MPV นี้ครับก็จะเป็นรถ 5 ประตูนะครับ จุคนได้ 5 คน 7 คนอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นของเขาสำหรับข้อดีของรถประเภทนี้คืออะไรอ่ะหนึ่งก็คือในเรื่องของการจุคนอยู่แล้วเขาบอกว่าเป็น MPV Multi Purpose Vehicle จุคนจุของอะไรได้เต็มที่อยากจุคนกางเบาะออกมาอยากจุของพับเบาะลงไปอะไรประมาณนี้ครับแล้วในส่วนของบางรุ่นที่เขาบอกว่าเป็น crossover อาจจะได้ช่วงล่างที่ยกสูงขึ้นจากรถเก๋งหน่อย แล้วพอยกสูงแล้วก็อาจจะพอให้เราออกจากอุปสรรคนิดๆหน่อยๆได้ครับเช่นน้ำท่วมน้ำรอการระบายอะไรเงี้ยเราก็อาจจะฝ่าฟันไปได้มากกว่ารถเก๋งหน่อยหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของรถประเภท MPV นี้นะครับแล้วข้อสังเกตคืออะไร ข้อสังเกตคืออะไรถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อในรุ่นดีๆอะไรอย่างนี้เป็น MPV หรูอะไรอย่างนี้ครับก็อาจจะข้อสังเกตก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น MPV หรือ crossover ส่วนใหญ่นะครับอาจจะได้เครื่องยนต์ 1,500 แต่ว่าแบกน้ำหนักตัวรถตันกว่าตันครึ่งอะไรอย่างนี้ จุคนอีก 7 คน แล้วพอ นั่งกันเต็มอัตราอะไรอย่างนี้ก็อาจจะอืดมั่งวิ่งไม่ออกอะไรอย่างนี้ครับหรือช่วงโล่งช่วงล่างย้วยอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตแล้วพอมา นั่งอยู่เยอะๆคราวนี้กลายเป็นรถที่กินน้ำมันขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยการบริโภคน้ำมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 9 ถึงประมาณ 14 โลลิตรประมาณนี้สำหรับข้อสังเกตก็จะประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราไล่ไปดูรถประเภท SUV กันบ้างดีกว่าครับไป รถประเภท SUV นี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมที่เพิ่มขึ้นมา ค่อนข้างเยอะตั้งแต่ในเรื่องของน้ำท่วมนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอยากได้ความสะดวกสบายแบบรถเก๋งแต่ว่าขอยกสูงหน่อยได้ไหมล่ะขอให้ลุยเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมล่ะก็เลยปนๆออกมาเป็น SUV นะครับSport Utility Vehicle ครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ารถประเภทนี้มีข้อดีอยู่ไม่น้อยข้อดีอย่างแรกก็คือได้ความหรูหราความสะดวกสบายแบบรถเก๋งแต่ว่าเป็นเก๋งยกสูงเนี่ยเขาก็ยกสูงมาจากรถเก๋งก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าจะไม่สูงมากเหมือนรถกระบะหรือว่าสูงมากเหมือนรถ PPV นะครับแล้วในเรื่องของการเดินทางไกลนะครับการเดินทางไกลก็ต้องบอกเลยว่า ประเภทนี้ เริ่มเดินทางไกลดีชิลแล้วนะครับขับไปเลยขับขึ้นเขาข้ามจังหวัดข้ามประเทศขับได้เลยครับไม่ต้องห่วงเลยเพราะ SUV เนี่ยเขาออกแบบมาให้เราใช้ได้สมบุกสมบันมากกว่าอยู่แล้วครับในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับก็จะอยู่ตั้งแต่ประมาณ9โลลิตรถึง20โลลิตร ที่บอกว่าอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีเขามี SUV ที่เป็นไฮบริดออกมาแล้วพอเป็นเครื่องไฮบริดขับดีๆมันก็ได้อยู่นะครับ20 โลลิตรทำนองนี้ สำหรับข้อสังเกตล่ะ ข้อสังเกตคืออะไรอันนี้ยอมรับเลยว่าคิดมาแล้วพยายามคิดมาแล้วแต่คิดไม่ออกเลยจริงๆว่าข้อสังเกตของรถประเภทนี้ คืออะไร ก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆมีข้อสังเกตของรถประเภทนี้คอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันผมพยายามคิดแล้วแต่คิดไม่ออกเลยเพราะว่ารถประเภทนี้อยู่ตรงกลางระหว่างรถเก๋งกับรถประเภท PPV เขามาแก้ข้อเสียของรถเก๋งทำให้ออกมาเป็น SUV ประเภทนี้ออกมาก็เลยทำให้แบบ ไม่รู้ว่าข้อเสียของเขา จุดสังเกตของเขาคืออะไรนะครับถ้าเพื่อนๆนึกออกตรงไหนที่เป็นจุดสังเกตของการใช้งานของเพื่อนๆก็เม้นบอกกันได้นะครับสำหรับรถประเภทนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไล่ไปดูรถอีกประเภทหนึ่งกันครับไป สำหรับประเภทต่อมานะครับก็จะเป็นประเภทของรถกระบะก็ต้องบอกเลยครับว่าประเภทรถกระบะนี้เป็นประเภทที่คนไทยใช้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับการจดทะเบียนรถยนต์ในบ้านเราซึ่งข้อดีของเขาก็ มีอยู่ไม่น้อยเลยครับไม่น้อยพอๆกับ รุ่นของเขาเลยรุ่นของเขานะครับมี ยิบย่อยมากมีตัวเตี้ยมีตัวยกสูงขับ2ขับ4เครื่องแรง1ตอนตอนครึ่ง4ประตู ต่างๆนานาเลือกไม่ถูกออปชั่นอะไรเยอะมากต่อไปก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นในเรื่องของเครื่องดีเซล แน่นอนครับ เขาตึงราคาไว้เขาจะไม่ให้ดีเซลแพงมากอยู่แล้วเพราะว่ารถบรรทุกส่วนใหญ่เขาใช้ดีเซลดีเซลเนี่ยมีผลต่อกลไกในการตลาดมากกว่าเบนซินอยู่แล้วนะครับรัฐก็พยายามจะตึงไว้ตอนเนี้ยวันที่ผมถ่ายอยู่เนี้ย ตัวเบนซินจะ40แล้วดีเซลยัง30อยู่เลยนะครับ ซึ่งก็คงคิดว่าเต็มที่ก็คงอยู่ประมาณ30กว่าบาทประมาณนี้นะครับก็จะเป็นข้อดีของเขาที่รัฐคอยช่วยอุ้มน้ำมันดีเซลไว้นะครับข้อดีต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการใช้งานเขาสามารถใช้แบบสมบุกสมบันสามารถบรรทุกของหนักมีกำลังวิ่งขึ้นไปในดอยมีกำลังวิ่งส่งของต่างๆนานา เอาไป modify ส่งของได้เน้นๆแน่นๆอะไรอย่างนี้ครับเราสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หรือว่าตามการใช้งานอื่นเช่นถ้าสมมุติว่าเราชอบรถที่เป็นทรงกระบะแต่ว่าเราไม่ได้อยากเอามาบรรทุกของเราอยากได้ซิ่งเราอยากได้รถขับหลังอะไรอย่างนี้ครับรถประเภทนี้ก็ตอบโจทย์เราอยู่แล้วรถประเภทนี้ครับเขามีการแข่งขันที่แบบค่อนข้างสูงใครๆก็อยากมาได้ส่วนแบ่งรถประเภทนี้ใครๆก็อยากเป็นเจ้าตลาดของรถประเภทกระบะนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับว่า รถประเภทนี้ จดทะเบียนเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับซึ่งพอการแข่งขันสูงแล้วครับก็ทำให้อย่างเรามีตัวเลือกมากมาย ไม่น้อยเลยนะครับหลากหลายแบรนด์ที่ออกทำออปชั่นมานู่นนี่นั่นทำเครื่องทำเกียร์มาให้เราเลือกมากมายอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขานะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของจุดสังเกตของเขากันบ้างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นในเรื่องของการขับขี่การทรงตัวอะไรอย่างนี้อาจจะต้อง modify เยอะหน่อยถ้าจะทำให้แบบวิ่งดีวิ่งนิ่งอะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้ามาเดิมๆอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องมีความระวังกันเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะมีอาการท้ายเบาท้ายสไลด์อะไรอย่างนี้ครับ oversteer กันแล้วอาการพวกนี้ค่อนข้างอันตรายนะครับอาจจะต้องใช้ฝีมือในการแก้อาการหน่อยก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่มากขึ้นนะครับข้อสังเกตข้อต่อมาก็จะมาในเรื่องของ การซับแรงสะเทือนนะครับ การซับแรงสะเทือนเนี้ย รถกระบะนะครับเขาก็อาจจะเซตช่วงล่างมาให้เน้นในการบรรทุกของนะครับมันอาจจะไม่สามารถตอบโจทย์ของเราในเรื่องของการเดินทางที่นุ่มนวลนั่งสบายได้นะครับอาจจะ เริ่มมีการกระแทกปึงปังขึ้นมานะครับถ้าอย่างเป็น SUV นี้ครับอาจจะ เริ่มมีแต่ว่ายังไม่ค่อยมียังอยู่ในทรงนุ่มอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้บรรทุกของหนักอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพอเป็นกระบะนี้ครับทางผู้ผลิตเนี้ยเขาก็จะ เน้นในเรื่องของการบรรทุกพอการบรรทุกมันก็จะต้องแข็งหน่อยละพอแข็งหน่อยมันก็อาจจะมีในเรื่องของการดีดการเด้งอาจจะไม่ได้นั่งสบายเหมือนรถเก๋งนะครับคือถ้าใคร นั่งมาจากรถเก๋งเนี่ยชอบ feel รถเก๋งแล้วพอมาเปลี่ยนมาเป็นรถกระบะเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยรถกระบะแข็งรถกระบะเด้ง สั่นสะเทือน ไม่ชอบเลยนั่งไม่สบายอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันครับก็จะต้องยอมรับในเรื่องของช่วงล่างที่อาจจะมีดีดบ้างเด้งบ้างประมาณนี้ครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของเนี่ยครับกระบะเขาเริ่มคันใหญ่คันโตแล้วเราก็อาจจะต้องมาพิจารณาในเรื่องของที่จอดบางที ที่จอดนี้รถเก๋งจอดได้รถกระบะอย่างเราจอดไม่ได้ก็ต้องเลยไปครับไปหาที่จอดข้างหน้าหรือว่าบ้านเรามีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดอาจจะทำให้เลือกรถประเภทรถกระบะไม่ได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดสังเกตของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือออปชั่นก็ต้องบอกเลยว่าบางทีออปชั่นเขากักกักเขาใส่มาไม่สุดเพราะว่าเขาอยากจะให้ลูกค้าบางส่วนครับขยับจากกระบะไปเป็น PPV เอาออปชั่นบางตัวกักอยู่ใน PPV อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับก็จะอยู่ตั้งแต่ประมาณ9โลลิตรถึง16โลลิตรไล่ไปนะครับแล้วแต่กำลังเครื่องยนต์แล้วแต่ประเภทเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งบางรุ่นประหยัดประหยัดก็มีแต่ว่าบางรุ่นที่แบบเน้นแรงเน้นดุอะไรงี้ก็จะซดใช่ย่อยเลยครับ สำหรับประเภทรถกระบะก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ประเภทสุดท้ายครับประเภท PPV ไปครับไป เราก็เดินทางมาจนถึงรถประเภทสุดท้ายแล้วนะครับก็จะเป็นรถประเภท PPV รถ PPV ก็มี อยู่หลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อครับ Everest Fortuner Mu X Terra อะไรประมาณนี้Pajero ก็มี ซึ่ง รถประเภทนี้ครับ ข้อดีของเขาคืออะไรหนึ่งคือเขาคันใหญ่คันโตจุคนได้เยอะครับ อาจจะมีในเรื่องของรุ่นที่เป็นรุ่นพิเศษที่แบบ5ที่นั่งก็มีหรือว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น7ที่นั่งกันทั้งนั้นแหละครับ ข้อดีของเขาคือนอกจากจะจุคนได้เยอะยังพอจุของได้คือเขาถูกสร้างมาจากรถที่เป็นรถกระบะนะครับ โครงสร้างหลักก็อาจจะใกล้เคียงกันถูกพัฒนามาให้เราสามารถนั่งโดยสารได้เขาก็จะยังพอให้เราจุคนหรือขนของได้ครับอยากขนของก็พับเบาะขนไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ให้เราพอใช้งานมันได้อยู่ ในเรื่องของการเดินทางก็ถือว่าเป็นข้อดีครับเพราะว่ายิ่งรถใหญ่นี้ครับการเดินทางก็จะยิ่งนิ่งมากขึ้นเราขับเครื่องก็มีกำลังแรงขึ้นรถก็นิ่งมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับการเดินทางก็จะทำให้เราเดินทางไกลได้สบายมากขึ้นนะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของออปชั่นออปชั่นอันนี้ก็ บางแบรนด์รถประเภทนี้ก็ถือว่ารถเป็นรถที่สูงที่สุดของแบรนด์นั้นแล้วนะครับ เขาก็จะใส่ออปชั่นจัดเต็มมาในรุ่นของ PPV ครับก็ถือว่าค่อนข้างดีหลังคา panoramic sunroof ก็ยังมี ระบบ safety ต่างๆวิ่งตามรถคันหน้ามองมุมอับนู่นนี่นั่นมีอยู่แล้วครับจัดหนักจัดเต็มมาสำหรับรถประเภทนี้อยู่แล้วครับข้อดีต่อไปนะครับก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเขาดูดีมันส่งเสริมกับภาพลักษณ์ทำให้ภาพลักษณ์เราดู ดียิ่งขึ้นนะครับถ้าเราใช้รถประเภทนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ถ้ารถคันไหนเป็นเครื่องดีเซลก็ดีเลยครับเขาก็อย่างที่บอกครับว่าเขาตรึงราคาดีเซลไว้เราก็ยังพอใช้งานมันได้ครับในเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ9โลลิตรถึง15โลลิตรนะครับเพราะว่ารถบางคันเขาก็ใหญ่โตนะครับพอรถเขาใหญ่โตแล้วเขาก็ต้องมาใช้กำลังเครื่องมากขึ้นใช้กำลังเครื่องมากขึ้นก็จะต้องมากินน้ำมันมากขึ้นอยู่แล้วเป็นปกตินะครับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการแข่งขันนะครับถึงการแข่งขันจะสู้รถประเภทกระบะไม่ได้แต่รถประเภทนี้ก็ต้องบอกเลยว่ามีการเติบโตที่สูงขึ้นนะครับการแข่งขันก็ดุเดือดขึ้นก็ส่งผลดีต่อผู้บริโภคอย่างเรานะครับก็ทำให้เรามีตัวเลือกที่มากมายหลากหลายขึ้นนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับในเรื่องของข้อสังเกตล่ะมีไหมมีอยู่เหมือนกันครับอย่างแรกเลยเราดูรูปลักษณ์ใหญ่โตขนาดนี้ก็อาจจะสั้นกว่ารถกระบะหน่อยนึงแต่ว่าความใหญ่โตก็ไม่แพ้กันก็ต้องมาพิจารณาเรื่องที่จอดเหมือนกันครับว่าเนี่ยที่จอดจะไปได้ไหมหลังคาสูงไปหรือเปล่าเข้าห้างได้ไหมจอดแล้วหน้าเกินไหมบ้านเราจอดได้หรือเปล่าอันนี้ก็จะต้องมาพิจารณาด้วยเหมือนกันเนาะ ในเรื่องของการโดยสารความนุ่มสบายนะครับ ก็ต้องบอกแหละว่าอ่ะดีกว่ารถกระบะอยู่แล้วดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าก็คงจะไม่นุ่มเท่ารถ SUV หรือไม่นุ่มเท่ารถเก๋งหรอกสำหรับข้อสังเกตสุดท้ายแล้วกันก็คือผมก็มองว่ารถประเภทนี้ราคาเริ่มสูงมากแล้วนะครับ อาจจะเมื่อก่อนอาจจะเห็นล้านนิดๆมีแต่เดี๋ยวนี้ หายากแล้วครับล้านนิดๆอาจจะไปล้านสี่แล้วล้านสามปลายล้านสี่ไปจบที่2ล้านมีทอนอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันครับรถประเภทนี้ต้องบอกเลยราคาไม่เบาครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับจุดดีจุดเด่นจุดสังเกตของรถแต่ละประเภทนะครับทุกคนก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับว่า แต่ละคนนะครับเหมาะกับการใช้งานยังไง อยากได้รถประเภทไหนเราต้องการที่จะใช้ประเภทนี้เราก็เลือกรถให้ถูกประเภทนะครับเราจะได้ไม่มาเสียใจทีหลังเพราะว่ารถแต่ละคันก็ราคาค่อนข้างสูงเลยแล้วสำหรับทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมก็จะต้องบอกเลยว่ารถที่อยู่ด้านหลังผมนี้เป็นรถมือสองหมดเลยเดี๋ยวผมจะเปิดราคาเปิดรายละเอียดของรถแต่ละคันให้ดูกันเลยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจรถประเภทนี้สนใจรถรุ่นนี้อยู่พอดีเลยเพื่อนๆก็ทักมาได้เลยนะครับนี่ศูนย์รถยนต์มือ2 TS Car Center ครับเขามีบริการส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูราคารายละเอียดตั้งแต่รถคันแรกกันเลยดีกว่าคันแรกนี่เป็น Nissan Note ปี 2017 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเองเปิดราคาไว้อยู่ที่ 500,000 บาทถ้วนเลยครับสำหรับ Nissan Note ต่อไปนะครับเป็น Honda Civic ครับ Honda Civic คันนี้ปี 08 เกียร์ธรรมดาด้วยเลขไมล์อยู่ที่ 145,000 นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 220,000 บาทครับคันต่อไปนะครับคันที่ 3 Toyota Wish นะครับ Toyota Wish ปี 07 เลขไมล์อยู่ที่ 188,000 เปิดราคาอยู่ที่ 302,000 บาทครับต่อไปนะครับเป็น CRV อยู่ทางด้านนู้นนะครับ CRV ปี 13 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 122,000 เปิดราคาอยู่ที่ 520,000 บาทนะครับต่อไปเป็น Toyota Revo ครับนี่อยู่ในซอกนี้ครับ Toyota Revo ปี 2017 นะครับไมล์อยู่ที่ 86,000 โล เปิดราคาอยู่ที่ 650,000 บาทครับต่อไปคันสุดท้ายครับ Ford Everest นะครับ Ford Everest ปี 2018 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 65,000 เปิดราคาไว้อยู่ที่ 890,000 บาทนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นราคาตามนี้นะครับแต่ว่ามีส่วนลดให้อีกสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับใครที่อยากได้รถ ทั้ง 6 คันนี้นะครับรุ่นไหนก็ได้มาเลยครับ TS Car Center ทักมาเลยที่เพจนี้นะครับบอกเลยว่าดูจากช่อง Drive Keng D มานะครับมีส่วนลดพิเศษให้ 10,000 บาทนะครับแล้วก็ส่งได้ทั่วประเทศเลย งั้นถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเดิมนะครับงั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ